ทางหน้าบ้านทางหน้าบ้าน
เป็นไงอ่ะมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ อย่าถอดดิไปช่วยไปแล้ว
เจมส์ มาช่วยคุณดน อุ้มชีโร่หน่อย ชีโร่ออกมาเร็วๆเดี๋ยวจะช่วยแล้วมา โอเคกองออยอยู่นี่เอง
อยู่นี่
ครับเราก็จะเปิดพื้นที่ให้ ผู้ติดตามช่องผู้ติดตามชีโร่ได้เห็นหน่อยนี่พยายามหานู่น
ไอ้นี่มันจะบาดเอาไหมไอ้หนู
พื้นที่ตรงนู้นตรงนี้ที่มัน ขดถูเสียดสีไปเรื่อยครับขด ซ้อนไปซ้อนมาหัวอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
อืม หัวไปตรงนู้น
อย่าลงน้ำเดี๋ยวจมน้ำนะหนู จมน้ำไม่ได้นะหนูนะ
เรารอดูกันครับว่าเขาจะ ทำยังไงต่อ ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ ขยับบ้างแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมากมาก
เขาเลื้อยมาพักใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ แล้ว
ไม่ยอมออกเดี๋ยวเรามาออกมาเร็ว
โล
เลื้อยมาข้างนอกเร็วนี่ครับเห็นคราบออก นี่โอ้กำลังขดถูกับโขดกับหินก้อนหินอยู่ อืมถูอยู่ ถูไปเรื่อยเถาวัลย์มั่งหินมั่งเนี่ย เออ เริ่มมาเริ่มมาเริ่มออกมาข้างนอกแล้วเดี๋ยวช่วยแล้ว ติดติดติดเถาวัลย์
โลอยู่ไหนวะ หัวอยู่ไหนวะ
นี่คาบมาเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม
หัวอยู่ไหนนะ
คาบไหมนี่ ชิ้นเบิ่มเลยครับนี่เลย เออ เราไม่ค่อยเจอคราบที่สมบูรณ์เนาะ
ไม่ค่อยเจอตัวเขาใหญ่
จะเป็นอย่างนี้อืมจะหลุดหาที่เกาะ
ตัวเขาใหญ่เขาจะ
ยาก
ถ้าตัวเล็กจะสมบูรณ์กว่า
อืม
ครับตัวใหญ่ๆเขามีแรงน้ำหนักเยอะ
อืม
แล้วก็ หายากครับคราบที่สมบูรณ์จริงๆ โย่
ก็ดูกันแบบนี้ครับ
โอ้โหไปนู่นเลยเฮ้ยเร็ว ลอกไงเร็ว ลอกไงเร็ว ชีโร่ครับ
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยว อย่าบอดดิ โอ้คราบเหนียวแล้ว
ถูถูไปนู่นถูไปนู่นเหม็นมาก
คราบช่วงหนึ่งที่ที่เหนียวมากเลย
อืม
ไม่ยอมออกจากตัวเขาเลย แสดงว่าเริ่มแห้งแล้วเนี่ย
อืม
ถ้างั้นต้องเอาน้ำช่วยแล้ว
มันมันขดอยู่ที่เดิมที่เดิมมันขดไปขดมา
ถ้างั้นต้องเอาน้ำช่วยพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแผล เอาน้ำช่วยเขาเถอะ มันลอกไม่ได้ ตรงนั้นอะติด
ติดติด ลุยมาเลย
ใช่ ไปเรา ชีโร่ไหนวะวะมาพอแล้ว เร็ว
เราออกได้แบบพันโขดหินข้างล่างก้อนหิน
เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่คอเนี่ยออกมา
ไม่ ไม่ออกเลย
เออออกมา มาพ่อช่วยมา อึ๊บ อึ๊บ
ก็น่าจะต้องช่วยเป็นครั้งที่สอง
เพราะว่า
มันเหนียว
เออ
มันไม่ร่อน เราจะออกไงทีนี้พัน โขดหินมาแล้ว เอ้าแลบแลบแลบลิ้น แมงวันบินตามแล้วชิโร่
เน่าอะ โดเน่าอะ
นี่แหละครับถ้าหากว่าเขาไม่ลอกทำไมเราต้องช่วยเพราะว่า คราบจะเน่าเน่าก็จะติดตัวครับแล้วก็อาจทำให้เกิดแผลได้ เดี๋ยวติดเชื้อแล้วก็ จะมีปัญหาอีกครับต้องพาไป รักษา อันนี้ก็ต้องให้ออกมาเอาชิโร่ว่าไง นี่ครับ นิ่งอยู่สงสัยเหนื่อย
เหนื่อยใช้พลังงานเยอะ
ใช้พลังงานเยอะครับในการลอกคราบเลื้อยถูไปถูมา
เออนั่นแหละไป
เลื้อยต่อ เลื้อยขดพระ ผ่านก้อนหิน คมคม
ไม่อยากไม่ไม่ลากไม่ได้อะเดี๋ยวมีดบาด
อืมอืมบาดแน่นอนเนี่ย
จะจับละออกมาไม่ได้นะ
มันขด
จริงๆแล้วคราบต้องควรที่จะหลุดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ทีนี้อ่า เขาเรียกอะไร เราไม่ช่วยไง
อืม
แต่ไม่ช่วยก็เลยปล่อยไง
ปล่อยเฉย
พอพอปล่อยแล้วก็ เฉยๆไว้ท่าไม่ดีแน่เลยเพราะว่าคราบมีกลิ่นเหม็นมาก
อืม
เนื่องจากว่ามันมี
ก็เลยเอาออกมา
อ่า มันมีอ่า น้ำหล่อลื่นจากลำตัวเขาออกมาเพื่อจะให้คราบออก
อ่าไขไข
แล้วอ่าไข แล้ว มาผสมกับคราบเก่า
อืม
มันจะทำให้เกิดอาการเน่าเหม็น
อืม
ประมาณนี้ถ้าเราไม่เอาออกมาให้เขาลอกหรือเราไม่ลอกให้เขา ถ้าออกมาแล้วเขาไม่ลอกเราต้องลอกให้เขา
อืม อืมคือคือ
เพราะถ้าไม่ลอกให้เขา
คือโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาลื่นๆใช่ไหม
ไอ ใช่ครับ ใช่ครับลื่นๆเพื่อที่จะให้คราบ
เพื่อเพื่อ ให้ลอกง่ายหลุดง่ายอ่า
ง่ายใช่ และกลิ่นอ่าปกติถ้าเกิดเขาลอกตามเวลามันจะจะไม่มีกลิ่นเหม็นมากขนาดนี้
อ่าฮะ แต่ตอนนี้
แต่ถ้าเกิดไม่ลอกตามเวลา คราบกับกลิ่นมัน คราบกับไอของเหลวอะที่ที่ผลิตออกมา
อืมอืมผสมกัน
ผสมกันมันจะเน่า
อืม
และทำให้เหม็นครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาไม่ลอกณวันนี้เขาไม่ลอกพรุ่งนี้ ไอตัวนั้นมันจะหายไป ไอ
อ๋อตัวหล่อลื่นอะนะ
อ่าตัวหล่อลื่นมันจะหายไป
เออ
แล้วทีนี้คราบก็จะแห้ง
อ่า
ติดตัวเขา ถ้าเรามาลอกอีกเขาจะมีแผล
อืม
ครับ
อืมเราก็เลยต้องพยายาม
เราจะต้องบังคับให้เขาลอกให้ได้
ช่วยเขาอ่าฮะลอกตามเวลาให้ได้
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้ยังนอนนิ่งอยู่ครับ แมงวันตอมแล้วชีโร่
ตอมเน่า
ชีโร่เร็วรีบเคลื่อนที่
เน่าจริงนะเนี่ย ลูกชายเน่าจริงเหรอเนี่ย
ขยายเกล็ดขยายเกล็ด
วันชอบเลย
กลิ่นจะออกเค็มๆครับคล้ายๆปลาเค็ม
กินแรงอยู่หายใจแรงเลยดูดิ
อืมขยายตัว
โอ้ เหนื่อยมาก
พองตัวพองตัวพูดพูดพูดขยาย
ไม่เป็นไรครับถ้าเขาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดเขาไม่ไหวต้องช่วยเขาแล้วครับ
อืมน้ำล้างเลย
เดี๋ยวเขาหมดแรงเยอะ
โอ้
มาเร็ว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 
อืม
ไอ้ เจ๊เว้ย อย่าถอยอย่าถอย
ใครนะเจมส์เจมส์
ไปมาช่วยมาช่วยมาช่วยแล้ว
เจมส์ <coughs> มาช่วยคุณดนอุ้มชีโร่หน่อย
<coughs> เดี๋ยว
เกรงตัว
ใช่ใช่ เก่งอย่างแรงด้วย
ชีโร่ออกมาเร็วๆเดี๋ยวจะช่วยแล้วมา
อย่างนี้แหละจะชอบชอบถอยด้วย ชิโร่
สวนเกล็ด
ชิโร่ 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 อึ๊บ เออไป เออออกมา ออกมา เออทำดีแล้ว เออ
เจ๊ไปช่วยเตรียม
อ่ะยกขาเร็ว ช่วยกัน
ตัวใหญ่หนัก ไปโน่น
ไป น้ำ ลอกไม่ได้หรอกตรงนี้ มันไม่มี
โอ้ยกลิ่นยังก็ปลาเค็ม
ไปเอาน้ำมา เฮ้ยว่าง
แต่แล้วก็ต้องช่วยครับ งานนี้
เพราะว่า ชีโร่ สำเร็จงานลอกคราบแล้วครับ ช่วยกัน เออดีละมาละมาละ มาดู นี่ไงคราบติดเนี่ยพร้อมที่จะเป็นแผลแล้วนะครับ
อืม
ดูได้ครับ อืม เดี๋ยวช่วยไง อืม เดี๋ยวช่วยไง อืม เล่นตัวอีกจะช่วยไง เนี่ยติดแล้วเนี่ย เป็นแผลได้แล้วเนี่ย
อืม
ตัวนี้คือคราบติด นะครับ
อืม
ถ้าไม่เอาน้ำช่วยจะเป็นแผล ทันที นะครับ บางจุดนี้ติดแล้วครับเนี่ย ติดแล้วครับ นี่ครับ ติดอย่างนี้ครับ
อืม
เรียกว่ามันแห้ง
ทางตัง
แห้งกัง แล้วเดี๋ยวจะถ้าไม่เอาออกจะรัดตัวเป็นแผลเลย
อืม
นี่ครับ หลายๆครั้งที่ที่ที่เคยเป็นแผลผ่านมาเนี่ย
เอออ๋อพอน้ำไล่ไปมันก็ออกได้เนาะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเกิดเมื่อวานนี้เขาลอกเขาจะออกแบบนี้
อืมนี่ครับ
อ่ะจับไว้ดิ อ่ะจับไว้ คุยกันไว้
เจมส์เกรงเกรงเหรอเจมส์ เกรงเล็กน้อย
จับไว้จับไว้ชิโร่
นี่ครับไม่ได้ยากครับเวลาเราช่วยก็ช่วยง่าย
อ่าที่ที่มันติดอยู่เนี่ยครับ
อืมเออ
เพราะว่าไอ้นี่มันหมดแล้ว
อืมไข
ไขไขที่กลั่นออกมามันหมดแล้ว
อ
มันหลั่งออกมาหมืด
ม
เอาเข้ารัง
นะครับ
อ๋อนี่เลย
เฉยเลย
เออปล่อยเขาเลย
นี่ใครไม่รู้ก็ นะครับ
เข้ารัง
โอ้
เข้ารัง
โหเข้าบ้านเลยนะชิโร่คิว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยังไม่หมดเลย
ยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจี้ใจเย็น
เข้ารังแล้ว
เข้าบ้านที่เฮ้ยเดี๋ยว
อืมสบายสงสัยสบายตัว
ตีหัวเข้าบ้านเฮ้ยยังไงเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวสิ ใจเย็น
ยังไม่หมดดีเลยชิโร่
โอ้โหใจร้อนเอาไปรุ่น
สงสัยอยากพักมั้งเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย เนี่ยเห็นไหมมันไม่ออก
อืมตรงนี้จะติดประจำ
ติดแต่จำ
ตรงแผลเขา ก็ออกเกือบหมดแล้วนะเมื่อกี้เนาะเขาก็ไปทั่วเลยนะอืม
แต่ว่ามันมีบางส่วนไง
อืม
ที่มันเกินเวลา
อืมอืม เออเก็บไว้อันนี้เก็บไว้
ปืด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 
เก็บไว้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 อืม
เอ้ยขาดขาดขาด
เฮ้ยอย่าให้ขาดอย่าให้ขาด
ขาดไปแล้ว
อืมอืม
ปืดเหมือนกลวยเลยคันนี้ อืม เอ้ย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  ดึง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 
อื ม
นิดเดียว
นิดเดียว เอาฮึบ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 
มันติดอะไรมันม้วน
ใช่ เอ้ยโหดึงดึงดึง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำหน่อยหางนี่ไม่ได้เลย หางนี่เป็นชิ้นสุดท้ายออกแล้วครับผมหมดยัง
ชีโร่โอ้โหชีโร่สบายใจเฉิบครับนี่ ให้น้ำหน่อย
เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่หมดเลย
อืม
เดี๋ยวพอดูดิ นี่ไงตรงนี้ติดบานเลย
อืมตรงแผล
โอ้ยตายแล้วถอนทางไหนวะ นี่เราเจ็บไหมเนี่ย อืม ไอ้ลอกไม่ลอกนะ ไอ้หนูโอ้แผลเย็นเลย อย่างนี้ทำไงดี เจาะไปเรื่อยๆนะ พ่อจะทำให้เบาที่สุดจะได้ไม่เจ็บ นะลูกนะ
ฮีโร่
เจ็บไหมเจ็บวะ เจ็บปะเจ็บมาดูดิ เป่าพ่วงหาย
อืม
พ่วงหาย โอ้ยเจ็บเจ็บหน่อยนึงเจ็บหน่อยนะ ไม่ยอมออกด้วยนี่แน่นเตี้ยเลย เอามาละหลุดละ เบื่อละเบื่อละ โอ้อีกนิดนึงโอเคเหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง โล่งนะ
นะครับงั้นใช่ครับ
เออนี่เหรอ ใช่ป่ะไม่ใช่ มีแผลอยู่มั่ง ชีโร่เอาออกไหมเนี่ย เจ็บเหรอเอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อึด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  โอเคหลุดแล้ว
ก็ มันเนื้อมันเน่าแล้วก็
เหม็น
อาบน้ำซะหน่อยเนาะ
เหม็นตัวเดี๋ยวนอนไม่หลับคืนนี้
อาบน้ำซะหน่อย
อาบน้ำหน่อยลูกอ่า พ่อก็รู้ว่าหนูชอบบนโต๊ะนี้ อ่าลูกอ่าอาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำชูชูบูเว้ยหลังลอกคราบหลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
ใช่
หอมเลย
หอมแหละ อ่าฟอกสักอ่า สองสามนาทีครับ
ไปเกมหน่อยไปเกม
อยู่บลอครับ
เข้าเวทมา
ออกเวรวันนี้ครับ
ล้างในรังเลยนะ
ใช่ครับอาบนู่นนี่แหละในรังรังจะได้หอมไปด้วย
อืมเขาก็เอาแบบกลางๆก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มี
ใช่
มีความรู้สึกอะไรเหมือนเหมือนกันนี่แหละครับ
กับคนเลยครับ
อาจจะ
อืม
ไม่มากเท่าคน
อืมใช่
เท่ามนุษย์
แต่เขาก็มี
แต่ก็ เออ ทำไปทำมาก็กลายเป็นมีความรู้สึก รับรู้ได้ถึงความ เอื้ออาทรถึงความปลอดภัยถึงความเมตตานี่แหละ
เขาก็มี อารมณ์ที่อ่อนโยน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้า เราก็ไม่รู้จะอธิบายไง แต่ ภาพที่เห็นนี่แหละครับ
อ่าเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุด
ใช่
<laughs> อาบงี้ก่อนนะโอเคป่ะ เอาสักอ่ากี่ชั่วโมงดี
อ่า
อ่า หน่อยหน่อย
เป็นแชมพูเด็กนะครับอันนี้เราใช้แชมพูเด็ก
บางๆ
หลังจากลอกคราบแล้วก็มาทำความสะอาดร่างกายสักนิดอ่าด้วยแชมพูเด็ก เพราะว่ากลิ่นของเขายังก็พอมีอยู่ กลิ่นหลักๆจะติดอยู่ที่คราบครับ
ใช่
อ่าลำตัวก็ไม่เท่าไหร่ แสบตาเปล่าไม่แสบหรอกขนาดเด็กยังไม่แสบเลย
มีผลต่อดวงตา เด็กยังไม่แสบใช่ไหม
เออ
ก็ไม่น่าแสบนะแต่ก็ล้างออกกันดีกว่า
อืม ล้าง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 ผมอยู่แล้ว อืม
มีมีมีปัญหา เดี๋ยวจะมีปัญหากับลูกตา
เออ สบายเลย
อ่า
เย็นหอม ธรรมชาติของเอ่องูนะครับเวลาเขาอึแล้วเนี่ย <laughs> ไม่อยู่แล้ว เออรังเกียจขี้ตัวเองด้วยนะ
รังเกียจขี้ตัวเอง
เออไม่อยู่แล้วในรังเนี่ยดันออกครับรังแทบแตกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลก็กัปตันก็จะต้อง
ใช่
ถ้ารู้ว่าเขาอึเนี่ยก็ต้องรีบล้างเลยครับ
ล้าง ล้างให้เขา
ไม่งั้นรังพัง เอออย่างจงอางนี่ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเหลือมหลาม
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้โห ดันแตกครับรังแตกหมด อุ้ยพอฟองออกมาจากหมูกไว้ ปึ๊บนั่นน่ะ
ฟองเข้าจมูก ฟองฟอง
ฟองเว้ย
ฟองพอเป่าก่อน
ฟองสบู่ป่ะฟองสบู่ป่ะ หืม เฮ้ยได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
ให้มันออกมา
หืม เฮ้ยแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนเป่ามัน <laughs> เอาปาก
เข้าเข้าไปข้างใน ใช่ใช่
ใช้คอใช่ไหม
อืม
อืม
เออเป่าออกมา
เออ
เป่ามา เออโล่งแล้วอ่ะ
อืม
ต้องเป่าไม่เป่าไม่ได้ไง
อืม ดูแลขนาดนี้ ใช่ไหม
ปั๊บหลบกล้อง
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาดีดิ ดูจมูกหน่อย
ดูแลกันขนาดนี้ชีโร่
จมูกแดงหน่อยนึงแล้ว
ลูกเทวดายังไงงั้นเลยชีโร่
ไปแล้วแย่แล้ว โผล่หน้าหน่อยเออเออนั่นแหละโผล่ไปเลย
เออมาอ้าวอ้าปากอ้าวอ้าปากหน่อย
เออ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 
อ้าว แลบแลบ แลบ
นั่นแหละ
แลบ เอาแลบลิ้น แลบ แลบลิ้น
ประมวลผลหน่อยประมวลผลให้ดีๆ
แลบลิ้น <laughs> เออแลบมา
เออ
แลบลิ้น อืมอ้า อ้า เออ อย่างนี้ก็ได้ชิโร่อ่ะ อืม
อย่างเงี้ยถ้าเกิดบอกให้ไปปล่อย จะปล่อยเขาได้ไหมล่ะ
เออ ก็
อย่างเงี้ยเขาไปเกยคางหน้าบ้านหน้าบันไดบ้านคนเนี่ย
อืมอืม
สมองกระจายดีครับเนี่ย
ใช่พวกลูกซองส่องดิ นึกว่าเป็นเรายุ่งเลย ไม่ใช่อ่า เป็นไงอ่ะเป็นไง หายใจไม่สะดวกเหมือนเดิม อืม ธรรมชาติดูแววตาเขาก็ได้ครับดู ไม่มีความก้าวร้าวเลย นะ บ้องแบ้ว